รถเท่ๆ แบบนี้ต้องออกกับผู้การสุนทรเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ พบกับผู้การสุนทรที่ Ford อาร์ เอ สาขาพระรามห้านะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะ รถคันนี้เป็นรุ่นอะไรบอกได้เลยว่า เจ็ดเก้าเก้า ครับ เจ็ดเก้าเก้า นะฮะ จากราคา เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้ผู้การสุนทรแต่งอะไรให้บ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ แบบนี้ม้าเงินแบบนี้บอกได้เลยว่าเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะครับ คันนี้จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าวิกเตอร์ วี สาม นะ วี สาม แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับ เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์ทั้งคันเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งในสองตัวสเกิร์ตด้านหน้า และก็ตัวซุ้มล้อนะครับ ก็จะทำให้ match กับ ตัวล้อแม็กนะฮะ เรา ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าคุมโทนในส่วนของตัวขาวดำเงานะครับ ในส่วนของตัวสีดำเนี่ยเราสามารถจะเลือกได้ว่าจะเป็นสีดำเงาหรือว่าดำด้านหรือเทาด้านเลือกได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟ แอล อี ดี นะฮะจุดนี้ก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือสี สีขาวนะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี นะ ซุ้มล้อนะครับเป็นชุดแต่งของวิกเตอร์นะครับผู้การสุนทรก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะฮะแบบนี้ฮะส่วนล้อแม็กนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ อ่าสิบแปด นิ้วนะฮะเป็นออฟเซ็ตลบห้านะครับแล้วก็เสริมหล่อด้วยยาง เอ ที สามารถที่จะวิ่งได้ทุกพื้นผิวท้องถนนนั่นเองนะครับลูกหมากปีกนกของเดิมครับรุ่นนี้ไม่มีการยกนะฮะบอกให้เฉย <laughs> โอเคในส่วนของตัวฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผู้การสุนทรติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็คลิปกันศาสตร์ผู้การสุนทรติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับตัวนี้ผู้การสุนทรก็ติดตั้งให้เช่นเดียวกันนะครับโอเคคันนี้ basic ง่ายๆนะครับติดตั้ง roll bar ของ Outlander นะครับคันนี้ใช้งานได้จริงนะฮะตัว roll bar เขาเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงในส่วนของเวลาที่เรามีการบรรทุกเสริมในส่วนของตัวบรรทุกเหล็กก็ป้องกันของตัวรถได้นะครับฝาถังผู้การสุนทรติดตั้งให้ครับนะฮะคำว่า Ranger นะครับด้านหลังนี้ลายของเขาเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกแบบได้นะครับว่ามีโทนหลายแบบเป็นลายกรงเล็บหรือจะเป็นลายกราฟิกมีให้เลือกมากมายนะครับในส่วนด้านหลังนะครับก็เสริมหล่อในส่วนของตัวข้อไฟหลังนะฮะข้อไฟท้ายนะครับก็ผู้การสุนทรก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ มาจุดเด่นของเขาด้านหลังนะมองแล้วจะเห็นว่าเออดูเอกเป็นเอกลักษณ์เลยคือสกู๊ปหลังเป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะฮะคุมโทนในส่วนของตัวขาวขาวดำนะครับเพราะรถเป็นสีขาวตรงนี้ครับก็เลือกเฉดสีได้เช่นเดียวกันนะฮะ คันนี้บอกได้เลยว่าความแข็งแรงของกันชนด้านหลังนะครับผู้การสุนทรติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ไฟ เขาจะมีในส่วนของตัวไฟถอยนะครับชุดลากจูงนะครับต่อพ่วงลากจูงได้นะครับอันนี้คือในส่วนของตัวกันชนด้านหลังมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับโอเคในส่วนของด้านหลังนี่ฮะ <coughs> กระบะบอกได้เลยว่ากระบะของ Ranger เรานะฮะนะครับสามารถที่จะ เอาไม้พาเลทไปวางโดยที่ไม่มีการแบบวางแบบเต็มๆได้เลยนะครับของเดิมนะอุปกรณ์กระจังหน้าผู้การสุนทรคืนให้นะครับไม่เก็บไว้ครับให้เลยนะฮะนี่ฮะแคมเปญง่ายๆครับบอกเลยว่าถ้าเกิดสนใจในส่วนของตัวรถนะฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เกียร์ออโต้ด้วยเรามาดูภายในอีกนิดนึงนะฮะภายในนะครับรุ่นนี้ นี่ฮะอ่า ตัวรถนะครับรุ่นนี้นะครับเป็น เอ็ม วาย ยี่สิบห้า นะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะฮะเชื่อมสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้เลยนะครับนะฮะอันนี้ในส่วนของตัวเกียร์อัตโนมัติหก สปีดพวงมาลัยเป็นแบบ power ไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องดูแลในส่วนของตัวน้ำมัน power เลยนะครับเนี่ยฮะข้อดีในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้าก็คือผู้หญิงขับง่าย ขับเคลื่อนง่าย แค่สตาร์ทรถหักเลี้ยวก็สามารถหักวงล้อได้เลยนะครับเนี่ยฮะง่ายๆ ชัดๆเลยนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจนะครับ ติดต่อหาผู้การสุนทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า นะครับ ก็อยากได้แบบไหนแต่งแบบไหนผู้การสุนทรจัดให้ทุกคันนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ